สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นักเรียนจะพบกับครูออฟนะคะในวิชาการ ในหน่วยสุดท้ายของ การงานนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานประดิษฐ์ค่ะและสิ่งประดิษฐ์ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นครั้งแรกนะคะในการเรียนออนไลน์นั่นก็คือประดิษฐ์ด้วย กล่องนมนะคะกล่องนมนี้นะคะนักเรียนมีกันทุกคนอยู่แล้วนะคะเราจะใช้กล่องนมทั้งหมดสองชิ้นสองกล่องนะคะวิธีทำให้นักเรียนตัดล้างนะคะเมื่อกินนมเสร็จแล้วก็ล้างนะคะให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะเพื่อป้องกันกลิ่นของนมนะคะ ให้นักเรียนตัดแล้วทีนี้เวลาตัดแยกออกจากกันนะคะในกล่องนมนะคะมันจะมีด้านที่เป็นด้านเรียบๆเห็นไหมเอ่ยนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่เป็นรอยนะคะเมื่อทานนมเสร็จแล้วให้นักเรียนตัดหัว ตัดท้ายนะคะแล้วก็ตัดในส่วนของที่เป็นเส้นตรงนี้ออกนะคะเพื่อทำการล้างเมื่อตัดได้เสร็จแล้วนะคะก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้ คลี่ออกอันนี้คุณครูตัดเรียบร้อยนะคะล้างแล้วนะคะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ตัดที่เป็นกรอบแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการวัดนะคะวัดขนาดมาร์กจุดก่อนนะคะโดยการใช้ ไม้บรรทัดนะคะเราจะวัดห่างความห่างนะคะความกว้างก็คือหนึ่งเซนติเมตรนะคะในไม้บรรทัดเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องเซนติเมตรนะคะแล้วก็เป็นช่องนิ้ววิธีการทำนะคะนักเรียนจะใช้เป็นดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะแต่ในส่วนของกล่องนมที่มันโดนเคลือบข้างในนะคะถ้าใช้ ดินสอนะคะมันจะมองไม่ค่อยชัดนะคะวันนี้ครูก็เลยเลือกเป็นปากกาแทนเนาะวิธีการวัดนะคะน้องเห็นขอบของกล่องนมไหมลูกมันจะมีขอบอันนี้ที่เป็นขอบส่วนตรงที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมาใช้ด้านนี้มันเป็น รอยที่น้องตัดไปมันอาจจะไม่ตรงนะคะวิธีการวัดนะอ่ะน้องดูนะคะ เราจะเริ่มศูนย์จากขอบนม เห็นไหมคะนักเรียนเห็นจะเห็นขอบของกล่องนมนะคะ อ่ะวางไม้บรรทัดลักษณะแบบนี้นะคะให้ตรงจากนั้นก็ใช้ ปากกานะคะมาร์กจุดก่อนเห็นไหมคะอันนี้ก็ไม่ค่อยออกมาร์กจุดไปเรื่อยๆแบบนี้ นะคะ ความกว้างนะคะเราจะเลือกที่ หนึ่งเซนติเมตรนะคะทำไปเรื่อยๆทางด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นะคะเดี๋ยวครูวัดข้างล่างก่อน ก็ให้น้องมาเข้าไปเลยแต่นักเรียนทำอย่างครูไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนวางกับพื้นแบบนี้ นะ วางกับพื้นนะคะแล้วก็ค่อยๆวัดไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ นี้ไป เมื่อนักเรียนมาร์กจุดด้านบนนะคะด้านล่างเสร็จแล้วก็ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางทาบ นะคะบนกล่องนมแล้วก็ดูว่าไอ้จุดที่เรามาร์กเนี่ย ด้านล่างให้ ตรงกันนะคะทำขีดไปเรื่อยๆแบบนี้ทั้งสองกล่องเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ทั้งสองกล่องให้ครบเลยนะคะจนสุดเส้นนี้เลยด้านหลังนะคะ เมื่อได้ครบทั้งสองอันแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดการตัดสองกล่องนะคะจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวคุณครูจะมาตัดแบบแรกก่อนเนาะวิธีการตัดนักเรียนจะดูขอบด้านบนนะคะอ่ะตัดข้างบนทีนี้เราก็ดูก่อนนะคะว่าด้านที่เราจะตัดนั้นมันอยู่ในส่วนไหนนะคะดูจากนมโรงเรียนแล้วเราก็พลิกนะคะไอ้เส้นขอบที่เราวัดจะอยู่ด้านนี้แล้วนะคะ เวลาตัดนะคะให้น้องค่อยๆตัดเห็นไหมเอ่ย อ่าในส่วนนี้นะคะขอบนักเรียนก็ตัดทิ้งได้เลย อ่าตัดไม่ต้องขาด ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ตัดขาดเลยก็ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้นะคะขอบนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ อันแรกนะคะน้องก็ตัดไปเลยเห็นไหมคะ โดยเว้นขอบตรงนี้ไม่ต้องตัดจนขาดนะคะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย จนครบทุกเส้นนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะลักษณะของกล่องก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเราจะไม่ตัดขาดอันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมาชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองนี้นะคะเราจะตัดให้มันเป็นเส้นไขเส้นมันก็คือตัดออกจากกล่องได้เลยนะคะดูวิธีการตัด ตรงขอบที่เป็นส่วนเกินตรงนี้เราก็ตัดออกไปก่อนนะ ตัดออกได้เลยค่ะ ตัดขาดไปนะคะแล้วก็มาเลย ตัดให้เป็นเส้น นะคะ อ่านี่ค่ะ ตัดออกมันให้มันเป็นเส้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนตัดเป็นเส้นของใครของมันเสร็จแล้วนะคะก็จะมาในลักษณะแบบนี้อันนี้คือชิ้นกล่องที่สองนะคะ อันนี้คือกล่องที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะนักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะคะวิธีการใช้อุปกรณ์อย่าลืมนะคะใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะหนึ่งนะคะเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะวันนี้คุณครูจะให้น้องแค่เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะครูอ๊อฟจะสอนน้องให้ประดิษฐ์เป็นชิ้นงานอะไรนะคะวันนี้นะคะ เตรียมได้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ